ตรงนี้สวยจริงๆ ข้างหน้าก็สวยด้วยนะครับ อื้อหือ แสงดี อืม คุณว่า พระอาทิตย์นี่แสงมัน สว่างคาตาดีไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
แล้ว เพิ่งเห็นหน้านี่ไปทำอะไรมานะฮะ
อ๋อติดสอบอ่ะ
อ๋อที่สอบ
ใช่
อืม มีข้อสอบสำหรับผมไหมฮะ
เออไม่ต้องใช้ข้อสอบก็ได้ค่ะ ผ่านเลยค่ะสำหรับอาโกแล้วผ่านเลย
ไม่มี ผ่านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือผ่านไปเลย <chuckles> ไม่ต้องต่อคิวเลยผ่านอย่างเดียวผ่านไปเลยอ่ะไม่ต้องมาคุยกันแล้ววันเนี้ย อืม
เหมือนอาโกเห็นไหมไม่รู้ว่าอาโกแบบไปมีแฟนมาไม่รู้กี่คนวิบก็ยังอยู่ตรงนี้ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ
ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไรจะกอดตัวเธอเอาไว้และไม่มีวันหายไปถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงแต่ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนใจเพราะหัวใจฉันนั้นมันมีแค่เธอ คำสัญญาของฉันจะไม่มีวันเลือนลางจะอยู่และคู่กับเธอให้เหมือนอย่างเดือนคู่ดาวและก็แค่เธอไม่เปลี่ยนไปฉันจะคอยเฝ้าเอาใจและหัวใจฉันที่มันดวงน้อยๆมันจะเป็นของเธอตลอดไป
ผมไม่ได้มีใครเป็นแฟนเลยนะ
เฮ้อ
จริง คือแบบไม่ได้ขอใครเป็นแฟนด้วย กะว่าจะขอคุณเนี่ยเป็นคนแรกได้เปล่า แต่ เรายังคุยกันไม่ถึงไหน รอไปก่อนได้ไหม <laughs>
ได้
อืมว่าแต่ช่วงรอนี่คือ คุณมีใหม่มาเยอะมากอ่ะแบบบางทีโกยก็แอบหึงไกลๆนะ
อ่า อ๋อก็มันก็ต้องปกติเปล่าคะเรื่องมีไม่มีอะค่ะให้วิบล้อแบบเป็นอีหน้าโง่ล้อไม่ไหวค่ะ ก็คือวิบเยอะวิบเยอะ
เออวิบเยอะ
เออ
วิบเคลียร์ได้ไหมอ่ะ
ถามว่าเคลียร์ได้ไหม เคลียร์ได้แต่มันน่าจะจบไม่ได้อ่ะแค่อะไร
เออหมายถึงจบไม่ได้มันแอบแซบเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ได้นะแต่ถ้าคบกับอาโกยจริงๆแล้วจะแอบแซบกับใครไม่ได้นะเออ
แซ่บ
ว่าแต่ ไอ้สามคนนั้นคือมีสามคนใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่
รวมกับอาโกยเป็นคนที่สี่ใช่ไหม
ใช่
แต่อาโกยอยู่คนที่เท่าไหร่
คนที่หนึ่ง
อื้อหือ มันชื่นใจซะจริงๆ
ใช่ ก็คือ the best แล้ว
The best นั่นเหรอ คืออันนี้ ให้เวลาเคลียร์สามคนอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
<laughs>
นี่ตอนแรกก็จะเปิดให้ฟังแหละ เอ้ยไม่ใช่เล่นให้ฟังแหละเดี๋ยวช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวเราจะเล่นให้ฟังโอเคไหม
โอเค
โอเค แป๊บนึง ดูดวงจันทร์นี่ นวลเหมือนน้องวิบเลย
โอ้
อันนี้อาโกยเล่นเองนะเนี่ย
โอ้
มีผัวเป็นนักดนตรีก็ดีนะ
ได้ค่ะ
<laughs>
การเวลาที่ผ่านมายังคงรัก ฉันก็รู้ว่าเธอไม่คิดและไม่สนใจ
ตาต่อตา
ยิ่งพยายามเท่าไรยิ่งเลือนหาย ฉันได้แต่คิดแต่หวังให้เธอหันมา เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นหมู่ดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่งที่เธออยากเหมือนในฝัน
ทำไมชื่อเพลงไม่ขึ้นชื่อเพลงอะไรอะ
แล้วหลับตาลง
ชื่อเพลงไม่ขึ้นเหรอ
หวานฝันว่า
ใช่
แล้วเพลงขึ้นไหม
เธอจะเป็นยังไง
ขึ้นแต่ว่ามันเห็นแต่ตัวอะไรไม่รู้อะแต่คน
ฉันหลับ ตาลง
มันเห็นแต่ข้างบนน่ะ
และมีสิ่งเดียวที่อยากขอ
ฟังแต่เสียงผมก็พอแล้ว
ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กันขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์
แค่ฉัน และเธอ ได้ไหมครับ
แค่เมื่อคืนแนมหนาวในทุกๆวัน
ได้ค่ะ
ได้ตลอดเลย
ขอให้เธอกอดฉันในยาม
แบบ
แต่ไม่ตรงกับคำพูดที่พูดเลย
ค่ำคืน ได้โปรดเถิดฟ้าช่วยรับคำ
เออ
อธิษฐาน
เอาจริงจังได้ไหมอ่ะ
ของเรา
น้องวิฟ
เดี๋ยวก็จริงจังแล้วนะ
แต่วิฟคือที่หนึ่งนะ
ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กัน
คนเดียวเลย
ขอให้เราได้รักกัน
เฮ้ย
แค่ฉันและเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาว
ในทุกๆวันขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืน
มากอดกันในทุกค่ำคืนได้มั้ย
รับคำ
ได้นะคะไม่ติดค่ะได้หมด
ไม่ติดแต่ไม่มาใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs> ไม่เห็นออนเลยค่ะ
ก็เพิ่งมาไงคะ
คือแบบเข้าประเทศมาแจ้งได้ไหมคะว่า มาแล้วนะ
โอเค
แล้ว อาโกย ขอจีบวิบตลอดได้ไหมครับผม
ได้สิคะ
คือแบบ
มีอะไร
เป็นตัวจริงไปเลยอ่ะแบบไอคนอีก3ตัวเตะทิ้งออกไปเลยอะ ได้ป่ะ
เตะทิ้งเลยเหรอ
ใช่เคลียร์ให้หน่อยดิ คืออยากมีแต่วิบคนเดียว
ก็ต้องเคลียร์ใช่ก็ต้องเคลียร์นะ
ก็คือวิบก็เคลียร์เขาไง
ก็ใช่ไง
ได้ป่ะได้ป่ะ
ถามว่าเคลียร์ วิบเคลียร์แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะ
ก็บอกไปสิว่า วิบมีคนที่ใช่แล้ว คือใครเขาถามคือใครอาโกยวอนแบริ่งว่าอย่างงี้ วิบอยากใช้นามสกุลวอนแบริ่งว่าอย่างงี้
โอ้
เออ แล้วเขาไปเมืองนู้นกันหมดแล้ววิบ โอเค งั้นเจอกันตอนตีตอนเลิก stage โอเคไหม
โอเคครับได้
โอเคครับได้ครับ บายบุยบายบุยกอดก่อนกอดก่อน
ก็
อืม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
เจอกัน